การวาดรูปด้วยรูปทรงใน ibisPaint X
ちちちちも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 し気持ちうれしいってマジ。
เรามาเริ่มวาดรูปด้วยรูปทรงแรกกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือรูปทรงจระเข้นั่นเอง โดยรูปทรงแรกที่เราจะใช้ในการวาดจระเข้นะคะ นั่นก็คือรูปทรงวงกลมค่ะ รูปทรงวงกลมนะคะ เราไม่จำเป็นต้องวาดวงกลมด้วยตัวเองเนาะ เพราะบางทีมันก็อาจจะไม่ตรงหรือบิดเบี้ยวกันบ้าง ดังนั้นนะคะ เราก็จะมีเครื่องมือวงกลมให้ใช้ค่ะ โดยให้ทุกคนกดไปที่เครื่องมือนี้ค่ะ รูปทรงวงกลมจะอยู่ในเครื่องมือไม้บรรทัดนะคะ ให้เรากดเลือกใช้รูปทรงวงกลมเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้วงกลมมาค่ะ เราสามารถเลื่อนวงกลมให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็กดย่อขยายให้อยู่ในขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ เมื่อเราได้วงกลมในขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เราเอานิ้วจิ้มไปข้างนอกวงกลมนะคะ หรือในวงกลมก็ได้ แล้วก็วาดได้เลยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นวงกลมให้เราแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้รูปทรงวงกลมแล้ว รูปทรงวงกลมตรงนี้คืออะไร รูปทรงวงกลมตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนหัวของจระเข้นั่นเอง จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่เครื่องมือไม้บรรทัดเช่นเคยค่ะ แล้วก็เอารูปทรงนี้ออกนะคะ ก็จะเหลือแค่เส้นที่เราวาดออกมานะคะ ต่อมานะคะที่รูปทรงที่สองกันเลย รูปทรงที่สองที่เราจะใช้นะคะ นั่นก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ โดยในแอป ibisPaint X นะคะ ไม่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูให้เรานะคะ เราต้องวาดเองค่ะ โดยการกดมาที่เครื่องมือไม้บรรทัดเช่นเคยค่ะ และให้เรากดมาที่เครื่องมือนี้นะคะ คือเครื่องมือเส้นตรงค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ หรือว่าถ้าไม้บรรทัดใครไม่เป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะ สามารถเลือกที่จุดสามจุดนี้นะคะ แล้วก็ย่อขยายได้ตามต้องการเลย ให้เส้นไม้บรรทัดมันมาอยู่ในแนวนอนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราขีดเส้นตรงมาหนึ่งขีด เพื่อที่จะวาดสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ เมื่อเราได้เส้นมาหนึ่งเส้นแล้วนะคะ ให้เรากดเปลี่ยนไม้บรรทัดจากเส้นตรงแนวนอนนะคะ ให้เส้นตั้งฉากแบบนี้นะคะ เพื่อวาดสี่เหลี่ยมคางหมู เราก็จะได้เส้นสองเส้นแล้วนะคะ ก็เหลืออีกสองเส้นนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบสมบูรณ์แบบ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราหมุนไม้บรรทัดมาในแนวตั้งนะคะ แล้วก็ลากเส้นที่สามลงมาเลย นี่นะคะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูมากขึ้นแล้วนะคะ ก็เหลือเส้นสุดท้ายนะคะ วาดให้มันมาประกบชิดกัน เส้นที่เกินออกมาเราสามารถเอายางลบๆได้นะคะ หรือไม่ต้องลบก็ได้ค่ะ เพราะสุดท้ายเราก็จะมาตัดเส้นให้มันเป็นจระเข้ของเรานะคะ จากนั้นก็เช่นเคยเลยค่ะ ให้เรากดมาที่เครื่องมือไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็กดปิดเส้น เราก็จะได้รูปทรงวงกลมที่เป็นหัวและรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูที่เป็นในส่วนปากของจระเข้นะคะ รูปทรงต่อไปนะคะ ก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ โดยการให้เรากดไปที่ไม้บรรทัดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดเลือกเส้นตรงนะคะ ให้เราทำการวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังนี้เลยค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวจระเข้ค่ะ ให้เรากดไปที่ไม้บรรทัดเช่นเคย แล้วก็กดเอาเส้นบรรทัดออกนะคะ ให้เหลือแต่เส้นที่เราวาดก็จะได้ดังนี้ รูปทรงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงวงรีค่ะ โดยการให้เรากดไปที่ไม้บรรทัดเช่นเคยค่ะ แล้วก็เลือกเครื่องมือวงรีนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเอารูปทรงวงรีมาไว้ประมาณนี้นะคะ เพื่อวาดเป็นท้องของจระเข้ค่ะ เมื่อรูปทรงต่างๆมาประกอบรวมกันนะคะ ก็จะได้รูปทรงจระเข้นั่นเอง ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมาทำการวาดตัวจระเข้ของเรากันเลยนะคะ โดยการให้เรากดไปที่ layer นะคะ แล้วก็กดบวกเพิ่ม layer ค่ะ เราก็จะได้ layer สองมานะคะ เราจะวาดตัวจระเข้ใน layer สองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะวาดให้ทุกคนกดมาที่ layer หนึ่งก่อนค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็ให้ลดความโปร่งแสงลงค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทำการวาดรูปใน layer สองนะคะ ได้ง่ายขึ้น ให้ทุกคนร่างตัวจระเข้ตามนี้เลยนะคะ เราก็มาเริ่มร่างจากหัวกันก่อนเลย ให้ทุกคนวาดตามนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ต่อด้วยปากของจระเข้ตามนี้เลย จากนั้นก็ต่อด้วยส่วนของลำตัวค่ะ ก็จะได้จระเข้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ให้เรากดไปที่ layer เหมือนเดิมค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดปิดตารูปทรงจระเข้ของเรานะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบร่างจระเข้ของเราขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมในส่วนของดวงตารายละเอียดต่างๆ ให้มันเป็นจระเข้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ โดยให้เราเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง layer นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาวาดดวงตากันเลยค่ะ เมื่อเราวาดตาของจระเข้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าเส้นของตากับเส้นของตัวจระเข้มันทับกันอยู่ค่ะ ให้เรากดมาที่ layer สองนะคะ ที่เป็น layer ตัวจระเข้ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดมาที่ยางลบค่ะ แล้วก็ลบเส้นที่มันเกินออกมานะคะ เราก็จะได้ดวงตาจระเข้ที่สมจริงมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรากลับมาใน layer ที่สาม แล้วก็มาวาดส่วนประกอบอื่นๆ ให้เป็นจระเข้มากขึ้นค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการนำรูปทรงมาวาดจระเข้ของเรา ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการลงสีให้จระเข้ของเรากันเลย แต่ก่อนที่จะไปลงสีได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่า layer มันแยกกันอยู่อย่างนี้ layer ตากับ layer ตัว ถ้าเราลงสีไปนะคะ สีก็จะแตกออกมาค่ะ ก็คือทำการลงสีไม่ได้นั่นเอง เพราะว่ามันแยกกันอยู่ ให้เรารวม layer สามเข้ากับ layer สองค่ะ โดยให้เราคลิกที่ layer สามนะคะ แล้วมาที่เครื่องมือนี้ค่ะ รวมเข้าด้วยกัน เมื่อเรากดนะคะ layer สองกับ layer สามก็จะรวมเป็น layer เดียวกัน เราก็จะสามารถลงสีจระเข้ของเราได้แล้วนะคะ ส่วน layer หนึ่งที่เป็นรูปทรงนั้น เราสามารถเก็บไว้โดยการปิดตา หรือว่าจะลบทิ้งก็ได้ค่ะ ในการลงสีนะคะ ให้เรากดบวก layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งค่ะ นั่นก็คือ layer สามนะคะ และให้เรานำ layer สามเนี่ย มาอยู่ข้างล่าง layer สอง หรือว่าอยู่ข้างล่างเส้นที่เราวาดนะคะ เราก็จะทำการลงสีใน layer สองนะคะ layer ใหม่ของเรานั่นเอง จากนั้นนะคะ ให้เรากดมาที่เครื่องมือถังสีค่ะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการได้ตามต้องใจเลย จากนั้นก็กดจิ้มเข้าไปที่ตัวจระเข้ของเราเลยค่ะ เราก็จะได้สีของตัวจระเข้แล้วนะคะ ให้เรากดมาที่ layer แล้วก็กดบวกอีก layer หนึ่งค่ะ จากนั้นกดการตัดออกนะคะ เพื่อที่จะมาทำเงาให้สีจระเข้ของเราให้ดูมีอะไรมากขึ้นค่ะ จากนั้นให้เรากดมาที่แปรงสีค่ะ เพื่อใส่เงาให้กับจระเข้ของเรา เมื่อใส่เงาให้จระเข้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จระเข้ของเราก็จะดูมีอะไรมากขึ้น หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดบวก layer ขึ้นมาใหม่อีก layer หนึ่งค่ะ ทุก layer ที่เราบวกใหม่ขึ้นมาเพื่อจะลงสีนะคะ ต้องอยู่ข้างล่าง layer เส้นของเรานะคะ เพื่อลงสีแล้วมันจะได้ไม่ทับเส้นนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดมาที่ถังสีและลงสีในส่วนอื่นๆได้ตามต้องการเลย ก็เสร็จแล้วนะคะกับการนำรูปทรงมาวาดเป็นรูปจระเข้พร้อมกับลงสีค่ะ